สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 10 ตุลาคม 2567 ครับแจ้งข่าวครับเงินเข้าแล้วนะครับ500 ถึง 1,000 บาทครับแล้วก็มีบางกลุ่มเงินเข้าช้าแต่อย่างไรก็ตามกรมบัญชีกลางก็แจ้งว่า โอนทุกกลุ่มวันนี้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่ได้เงินช้าก็คือ บางท่านนะครับก็คือคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้กลุ่มนี้จะได้เงิน600 บาทครับ โอนเข้าบัญชี ก็จะได้ทุกเดือนจนกว่าบุตรจะอายุครบ6ปีบริบูรณ์จึงจะเลิกได้นี่แหละครับกลุ่ม600 บาทเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนี่แหละครับก็จะมีบางคนได้ช้าแต่กรมบัญชีกลางแจ้งว่าโอนแล้ว และจะได้เงินภายในวันนี้ 10 ตุลาคม 2567 ไม่เกินช่วงบ่ายวันนี้ครับก็ใครที่ได้ช้าก็มีใครที่ได้เข้าบัญชีไปแล้วก็เข้านะครับสำหรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับสำหรับกลุ่มอื่นๆครับ ผู้ติดเชื้อเอดส์ที่แจ้งเรื่องขอรับความช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาเอาไว้ก็ได้รับการโอนเงิน500 บาทเข้าบัญชีไปแล้วนะครับวันนี้อันนี้กลุ่ม เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอีกกลุ่มก็ได้นะครับผู้ป่วยเอดส์นะครับรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์500 บาท อีกกลุ่มครับสำหรับผู้พิการนะครับ มี2อัตราครับผู้พิการอายุต่ำกว่า18 ปีรับเบี้ยพิการ 1,000 บาทก็วันนี้โอนไปแล้วนะครับส่วนผู้พิการอายุ18 ปีขึ้นไปรับ800 บาทครับ ในขณะที่อีกกลุ่มผู้สูงอายุ ก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันนี้ 10 ตุลาคม 2567 ครับ รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ 60-69 ปี 600 70-79 ปี 700 80-89 ปี 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทก็มีการโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับคนที่ได้รับการโอนเงินสวัสดิการจากภาครัฐ ดังกล่าวมานี้นะครับถ้าท่านใด มีโทรศัพท์ สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐและยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐสามารถตรวจเช็คเงินเหล่านี้ว่าเข้าไม่เข้าได้ที่แอปทางรัฐนะครับ แอปทางรัฐยังมีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับสามารถเชื่อมโยงติดต่อกับบริการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ อย่างมากมายถึง100 กว่ารายการบริการเท่าที่อ่านดูในเพจของทางราชการนะครับเพจดิจิทัลนี่แหละครับ เขาบอกว่ามีถึง168บริการภาครัฐที่สามารถดูข้อมูลได้ที่เกี่ยวข้องกับเรา นะครับ จากแอปทางรัฐ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐ สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐไว้ใช้งานต่างๆได้นะครับ แอปทางรัฐไม่ใช้เฉพาะเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล เท่านั้นนะครับ ยังเป็นแอปที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐที่สามารถ ดูข้อมูลต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเองได้สำหรับคนที่สมัครใช้งานแอปทางรัฐนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ